ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วสำหรับรางวัล LGBTQ+ นี้ ปายรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้รางวัลนี้มา รางวัลนี้ เป็นรางวัลที่บ่งบอกความเป็นตัวปายมากที่สุด คือ ความรักมันเกิดได้ทุกรูปแบบ ความรักในแบบของปายก็เช่นกัน มันเป็นสิ่งที่สวยงาม และมันทำให้เรามีแรงที่จะสู้ไปในอนาคตข้างหน้า มีสิ่งหนึ่งที่ ปายอยากจะ ฝากไปถึงคนทั้งบ้าน คือแม่ของปายเอง แม่ครับ หนูอาจ จะไม่มีครอบครัวแบบที่แม่เคยหวังไว้ อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่มาการันตีว่าชีวิตข้างหน้า หนู จะมีคนดูแลหนูได้หรือเปล่า แต่แม่เชื่อเถอะครับว่า ถ้าหนูมีความรักในอนาคต คนที่ยืนอยู่ข้างๆหนู จะต้องดูแลหนู ได้ดีเหมือนที่แม่ดูแลหนูมาตลอดแน่ๆ ขอบคุณทุกๆคน สำหรับรางวัล LGBTQ+ นี้ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยมาก ๆ ครับกับรางวัลสาขา LGBTQ+ ยอดนิยมครับป๊ายปายโอริโอ้เรียน